ทุกๆอย่างอะค่ะที่เราคิดหรือว่าทุกๆอย่างเฟอร์นิเจอร์ทุกตัวที่เราทำอย่างเงี้ยค่ะเราได้ทำการคิดคำนวณหรือว่าคำนวณทุกอย่างไว้หมดแล้วว่าแบบมันจะสามารถคุ้มค่ากับเงินที่ลูกค้าจ่ายมาได้
เราก็พวกเดียวกันครับผมก็จะเข้าใจพวกสถาปนิกหรือว่า interior ผมเป็น interior อยู่แล้วนะครับผมก็จะเข้าใจเรื่องของการออกแบบแนวทางการออกแบบแนวความคิด concept design อะไรเงี้ยนะครับ พวก space ที่เราใช้งานขนาดแล้วก็พวกฟังก์ชันการใช้งานอะไรเงี้ยครับเราคุยกันจะเข้าใจกันได้ดี
เพราะว่าเรามีความเป็นมืออาชีพรวดเร็วนะคะทำงานที่ เราไม่ดองงาน มีความใส่ใจนะคะรับฟังแล้วก็ปรึกษาปัญหาได้นะคะเรามีความแนะนำอะไรเราอยากเสริมอะไรหรือว่าอะไรพวกเราก็ ยินดีนะคะที่จะเสริม แล้วก็พร้อมที่จะรับฟัง สิ่งที่ลูกค้าต้องการเสมอค่ะ